สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องเข้าเนาะค่ะ เข้าสวนค่ะ มาเบิ่งสวนมาเบิ่งผัก มาเบิ่งสวนแล้วก็ มาเบิ่งผักค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งในสวนกันเลยค่ะ ไปค่ะ เบิ่งนำกันค่ะ นี่จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือ โหระพาค่ะ แล้วก็มีไอ้นี่เนาะค่ะ พลูคาวค่ะ พลูคาว ข้าวตองค่ะ ตัดออกไปแล้วก็มีค่ะ ตัดบ่ทันเบิด คอยตัดไปทีละเล็กละน้อยค่ะ ตัดออกไปขายค่ะ ทั้งขายทั้งกินค่ะ ตัดไปขายค่ะ ทั้งขายทั้งกินค่ะ ขายนำ ขายนำกินนำค่ะ จะออกมาริมแดนนี่ก็จะเป็น แก้วมังกรค่ะ ปลูกไว้เป็นแถว อยู่ริมแดนค่ะ แถวนี้ฝั่งสระนี่ก็จะเป็น บวบจ้ะบวบ อยู่ฝั่งสระ นี่ ค่ะมี ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกใหญ่ๆลูกนี่ ดูค่ะ เม็ดพันธุ์ค่ะต้นนี้ ลูกนี้ไว้ถ้าทำพันธุ์ ค่ะระหว่าง แถวแก้วมังกรก็จะ ปลูกต้นมะละกอค่ะ ซับบ้างไปค่ะ ซับไปค่ะ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นผักค่ะ มันจะเป็นริมแดนค่ะ ริมแดน นี่ก็จะเป็นสระค่ะสระน้ำที่ เอาน้ำออกน้ำขึ้นไปรดผักนะคะรดผักนะคะ มีปลาค่ะ ปลานิ่นค่ะปลาหลายค่ะ ผักขึ้นช่าย นี่ค่ะขึ้นช่ายงามค่ะ ใส่ย่ำค่ะใส่ย่ำ เห็ดกุ้งแช่น้ำปลาค่ะสุดยอดค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาสุดยอดเลยค่ะ อยู่ข้างล่างคน ที่เห็นอยู่นั่นจะเป็นผัก ขึ้นช่ายเนาะค่ะ แก้วมังกรกำลังออกดอกค่ะ ดอก ขาวๆค่ะ แก้วมังกรค่ะดอกออกดอกค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆค่ะแก้วมังกร นี่ค่ะ ดอกงามค่ะ แก้วมังกร ดอกสวยเลยค่ะ สวยอีหลีค่ะงามอีหลีค่ะ ดูค่ะ มาเบิ่งไกลๆเลยค่ะ บักฮุ่งยักษ์ <laughs> มะละกอยักษ์ <laughs> ดูค่ะใกล้สุกแล้วค่ะนี่ ใกล้สุกแล้วค่ะ เห็นแปลกหมู่อยู่ต้นหนึ่งค่ะ สี ทองทองสีเหลืองเหลือง แล้วยายกายสิพาไปเบิ่งไกลๆเป็นมะละกอคือกันค่ะบักฮุ่งคือกันค่ะ ไปเบิ่งไกลๆค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้อง เจ้าว่ามันเป็นพันธุ์อีหยังแบบว่าซื้อต้นมา หลายๆต้นซื้อต้นที่เป็น เขาเพาะไว้ ในถุงดำต้นละ10 บาท10 บาทค่ะซื้อมาค่ะ ก็ ปนมาค่ะต้นนี้มันปนมาเขาค่ะ แต่บ่รู้จักว่าพันธุ์หยัง ค่ะบ่รู้ค่ะ ปนมาค่ะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ออกลูกมาค่ะ ออกลูกแล้วสิเป็นสีนี่ค่ะ สีเหลืองสีทองค่ะ รู้ค่ะ งามค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ จะเป็นทั้งผักอีตูทั้งโหระพาเนาะค่ะ โหระพา โหระพาค่ะ โหระพา แก้วมังกร นี่ค่ะ ผักกุ้ยช่าย ผักคั้นส้มแหมพี่น้อง ผักคั้นส้ม กุ้ยช่าย ผักแป้นค่ะ บ้านยายกายเอิ้นผักแป้น งามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้า ยายกายลูกอีสานก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดระฆังให้ยายกายลูกอีสานแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ